วัด
เมมเต็มมือเข้าเนี้ย
โอ้โอนโอ้เก่ง
ไม่จะก็โปรแกรมตบโรตี
นั่นนั่นอ๋อหยุดชังเออ
เด็กเก่ง
ตกลง
เอาขยายเลยขยายเลยขยายถึงเลย
ตบเก่งมากเลย
เออ
ปัง พลาดแล้ว
เออ
ตำจวนตกลงได้เนาะ
เออเก่ง เอาได้พาไปให้วายุเลย
เก่งวะ
ผ่านวันนี้
เก่ง
วันนี้เขาเขาทำอยู่
เอาเลยเอาเลย
ได้ขาเลยได้ขาเลย
ทำเป็นอยู่แล้ว
เออเขาเขาเก่ง
แต่ขอคอยน้ำหนัก